ให้คือโค้รู้สึกไปฮะทุกคนโอเค วิวกระดับไปนะโอเค ดูเตะอิมแพคไป โอเคทุกคนคือวันนี้เนี่ยผมทำการมานำกลุ่มโบร้อนเนี่ยบุกลูกกิวครับทุกคน ก็คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่พิเศษหน่อยนะทุกคน เนื่องจากว่าผมไม่ได้ทำการเปิดโหวตไปนะ แต่ว่ามี FC คนนึงเนี่ยได้ทำการขอผมมาฮะปั้นกลุ่มโบร้อนให้ดูหน่อยได้ไหมครับ ในเมื่อเขาขอผมมาเนี่ยผมก็จัดให้ทุกคนโอเคปะปั้นตัวแปดแสบดา EP 12ครับทุกคน ก็คลิปนี้เนี่ยผมจะทำการปั้นกลุ่มโบรอฮะทุกคน แต่ผมคงไม่ได้ปั้นทั้งกลุ่มนะ เนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าผมปั้นทั้งกลุ่มเนี่ยคงจะเป็นกระสอบทรายมากกว่าทุกคน ก็ตัวละครหลักคือจะมีโบรอฮะ มีเมลสกาดนะเกเรชุบไล่เซอาบวกฮะทุกคน ถ้าเกิดว่าเราเอากุเลบาเข้าไปเนี่ยเพิ่มหนึ่งทีปุ๊บคอหายทุกคนแล้วหลังจากนั้นก็ถ้าเกิดว่าเราเพิ่มตัวละครนี้เข้าไปเนี่ยเอาตัวละครเอเลี่ยเข้าไปอีกตัวหนึ่งปุ๊บ เรียบร้อยทุกคนคอหายรอบหนึ่งนะโอเคทุกคนก็ถือว่าเป็นกระสอบทรายทั้งทีมนะบอกเลยเพราะงั้นผมต้องมีซูริวแบกทีมฮะแล้วก็มีคอเด็กนะประมาณนี้เพื่อให้ไม่เป็นกระสอบทรายฮะโอเคมาพอพี่จะลุยกันมานานละซึ่งบอลลอสเนี่ยผมไม่ได้ปั้นสุดนะดูดาวก็รู้นะทุกคนแต่ละตัวนะซึ่งสาเหตุที่ผมปั้นไม่สุดเนี่ยไม่ใช่เขาไม่มีเสียงทุกคนแต่ไม่มีตาพลังนะคือขาดแคลนมากทุกคนตาพลังเนี่ยขนาดฟูบุกิตอนนี้ได้แค่3ดาวอยู่เลยนะทุกคนก็ตาพลังมีพอละเดี๋ยวจะเสียฮะฟูบุกินะเพราะงั้นเราไปบุกลูกกิวดีกว่าทุกคนไป let's go และก่อนรับชมเนี่ยขอฝากทุกคนเนี่ยช่วยกันกดไลค์กดติดตามให้ช่อง JetZeroOMG ด้วยนะครับผมโอเคไปเลยฮะมาทุกคนมาที่คนแรกนะดูซิว่าจะเป็นใครเอ่ยคนแรกคือเมอร์ซี่ลินลันครับทุกคนโอเคมาค่าราคือ18ล้านทุกคนถือว่าใช้ได้และประเด็นคือเขามีฟูบุกิแล้วทุกคนดูสิว่าอาวุธ3ดาวหรือเปล่านะ3ดาวซะด้วยสิงั้นขอบุกขลวหน่อยแล้วกันนะมาฮะทุกคนผมทำการเปิดก่อนนะโอเคมางั้นฝากสีเงาใส่กระสอบทรายเจน้อยทุกคนโอเค1ล้าน damage นะจากนั้นก็อะไรเอ่ยฝากสีเงาซ้ำต่อเนื่องใส่ G4 เรียบร้อย G4 ตายนะ เรียบร้อยรถราชาไปป้องนี่นะไปจากกลมาต้ม500,000 damage นะติดลูกไฟเจนจี้มาฮะ หลังจากนั้นก็ฟุบกี่มาทุกคนโอ้โคตรสวย600,000 damage ฮะจากนั้นส่วนเรือผมก็เอามาครับพอละ นี่แน่ ฮะ โอ้หาย3เดี๋ยวผมยังไม่ได้ทันได้เล่นเลยต้มเย่นะฮะทุกคนโอ้โหสลิตาย โอ้ยจะกลมา2ตัว เรียบร้อยทุกคนซูเรียวยังไม่ยอมแพ้ก็คือเรายังรอดอยู่ชินจิมาฮะทุกคนนี่จะเป็นเกมยีน่าดูทุกคน ผมชนะชัวร์อยู่แล้วนะเรียบร้อยแล้วคนชนะละมาที่คนที่2ทุกคนมาคนที่2คือ SPNV 2ทุกคนโอเคมาค่าราคือ11ล้านนะทุกคนก็บอกเลยละ UR ซะด้วยสิอุตส่าห์นั้นหรือเปล่านะอาวุธ2ดาวฮะทุกคนโอเคมาลุยมาผมนั่งการเปิดก่อนนะโอเคมาผมเปิดก่อนใส่แผลประกันแสนละกัน ฝากสีเงาไปหนึ่งทีโอเคฝากสีเงาซ้ำต่อเนื่องใส่เด็กฮะทุกคน ให้ถือโคลเซอร์ไปอ่าฮะได้ตีนาทีนะ ลูกเตะลายชั้นใส่เด็ก UR 5,000 damage ฮะเจอชุดกันหนับไป บอกเลยลูกเตะราชัยรอบนึงคือเละแน่นอนนะบอกเลย เฮ้ยมายิงมาทุกคนโป้งโอเค ปองหัวมาทุกคน หาใช้ได้เนี้ยกับกระแสทุกคนไล่โจมตีมานะเปี้ยง ไม่เลวเลยนะนายน่ะ ไม่ที่ดินมาทีแต่พี่ดำ คีจิมาทุกคนโอ้โห ไม่ได้เห็นนานแล้วฮะทุกคนงั้นก็ขอตีแถวได้แล้วกันนะ ป้องหนึ่งทีกระโดดตื้อไปทุกคน ป้องโอเค สแวงสายไล่โจมตีมาฮะ จากนั้นก็กิริวทุกคนคือซูเปอร์เคลนให้ติไปโอเค8 ล้าน damage สบายกระแสไล่โจมตีมาฮะ เปี้ยงเมสกาก็ตีเปลี่ยนลูกไป นี่แน่โคตรเบาสบายกระแสเริ่มตีมาต่อเนี่ยฮะตีมาอีกรอบหนึ่งนะงั้นก็ลูมิดไปหน่อย ปีปีแล้วก็หมัดธรรมดาหมัดราชาแล้วก็แฝงกระแสทุกคน เฟียมาอีกรอบหนึ่งนะแล้วชิบะมาทุกคน ใช้ได้อยู่เนี่ยจากนั้นก็บอลทางไงต่อหัวมาทุกคน โอเคใส่โซดินะหลังจากนั้นก็โซแมนทุกคนยิงมา ชินจิ้มบวกขยี้มาลูบิดมา ชิบะมาซ้ำต่อเนื่อง ผมอุตส่าห์เอาแผ่นเลือดเย็นให้ฝั่งปีศาจเลยเนี่ย รู้สึกว่าเอาให้ฝั่งฮีโร่จะมีประโยชน์กว่านะ น่าจะให้ฝั่งฮีโร่มากกว่าทุกคนมีประโยชน์กว่าเยอะเลยนะโอเคมามิดที่นี่มาที คีจินมาซ้ำต่อเนื่องฮะแต่ลูกไฟละมาลูกไฟผมมี7ฮะก็ลาก่อนนะคีจินนายทำอะไรลงไปนี่แน่ผมรู้สึกว่าเอาแผ่นเลือดเย็นให้ฝั่งปีศาจเนี่ยคือไร้ประโยชน์มากนะบอกเลย
俺の肉体を見ている。
ที่ดำทุ่มมานะคีจินมาอีกรอบนึง ผมว่าเกลียดตัวตัดลูกไฟจริงรีต่อยไปทุกคน ป้องหนึ่งทีนะไม่เข้าแล้วทุกคนโลเดถือว่าใช้ได้นะปึ๊บป้องโอเคลูกผลแล้วทุกคนตัวริวแบกจัดฮะทุกคนดูดิได้เมทก็ 15% นะที่เหลือ 1% หมดเลยมาที่คนที่3นะทุกคนมาไอรักโกเคสึฮะทุกคนโอเคมาค่าราคือ27 ล้านนะกาเลซี่อิมแพคเหรอกาเลซี่คือจักรวาลทุกคนโบลอคือเจ้าแห่งจักรวาลนะเพราะงั้นเจอลูกเตะราชันอิมแพคแน่นอนนะบอกเลย มาผมนั่งการเปิดก่อนทุกคนมางานฝาสีเงาใส่ราชาซีฟูทุกคนโอเค ให้คือโคนรู้สึกไปฮะทุกคนโอเค ลูกเตะอิมแพคไป ป้อง500 damage ฝาสีเงาใส่บูบอลมาทุกคน วิวกระดับไปนะโอเค กาซี่แผลมาทุกคนเยสก้ามาตอม หาย3ตัว อีโฟยิงมาทุกคน โอ้ my god หาย3เลยเหรอหาย3สยองขวัญฮะ ฟาดมาหนึ่งทีนะเมื่อกี้แค่เราโจมตีแหละ โอ้หาย โอ้โหหายหมดเลยทุกคน เรียบร้อยแล้วคนกาซี่แผลของจริงนะ มาสดาลีมา โอ้แฟนตีมาใส่สลิวปีชาโชว์หน่อยหมามังกรถึงนภาไป เปี้ยง600,000 damage คือโยไปโอเคไม่ค่อยเข้าอ่ะทุกคนไม่ค่อยเข้าเลยนะอีโฟยิงมานะ อย่าโดนปีศาจด้วยกาซี่แผลไหนขอดูหน่อยสิ จับมาเลยมา อียาซาก้าต่อยมากาซี่อิมแพต้ม ยังไม่ตายนะคน นายน่ะเอาฉันไม่ลงก่อนนะ ต่อให้มีเยอะกว่าเธอลองกดมาจากปูวอม สายข้างมา อีซาก้ามาทุกคน ลาก่อนนะได้ยินในกาซี่แผลมาไม่ตายทุกคน จีโฟยิงมาซ้ำต่อเนื่องนะ ยังไม่ตายเหมือนเดิมเฮียไฟเฟรมฮะปาดมาหนึ่งที่งั้นเจอหมามังกรเหนือพาอิมแพคหน่อยละกันหมามังกรอิมแพคไป ต้มเป็นไงล่ะ คือเยอะ โอเคก็หายอยู่นะหายหนึ่งตัวฮะ ซีโฟยิงมานะ ฟิว ได้ทั้งวันอ่ะผมบอกเลยผมว่าผมชนะชัวร์นะ เรียบร้อยแล้วคนพ่ายแพ้นะโอเคทุกคนเป็นไงบ้างทุกคนผมบอกเลยนะว่าทีมนี้ก็ถือว่าใช้ได้ทุกคนแต่ที่ตัวละครพวกนี้มันไม่ได้ออกโลเนี่ยเพราะว่าลูกกิวผมเนี่ยถือว่าตึงมากนะผมบอกเลยก็ตัวละครพวกนี้เนี่ยถือว่าตก meta ไปโคตรของโคตรนานทุกคนงั้นวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนทุกคนไว้เจอใหม่คลิปหน้าฮะบ๊ายบายทุกคนคลิปหน้าอยากให้ผมมาปั้นตัวละครอะไรก็ลองพิมพ์บอกได้นะ